ก็เริ่มสิเข้าในเมืองแล้วเด้พี่น้อง รถ ถ้าพี่น้องลองคิดเบิ่งว่าถ้าประเทศไทยมีหิมะ การจราจรประเทศเฮาสิวุ่นวายขนาดใดพี่น้อง แล้วก็คิดว่าบุคลากรของประเทศเฮานั้นสิเจอปัญหาอิหยังมากมายหลายอย่างตามมาเนาะพี่น้องเนาะ มิฉะนั้นเนี่ยอย่ามีดีกว่าเด้อพี่น้อง เพราะว่าพืชผักสวนหรือว่าชาวไร่ชาวนาสิก็อีปลูกบ่ได้คือประเทศสวีเดนนี่เนาะ ประเทศเขาหนาว เขาเฮ็ดได้เกษตรกรอิหยังก็บ่ค่อยมี บ่ค่อยนั่นปานใด การอยู่อาศัยของเขาก็ลำบาก เพียงแต่ว่าเขาเกิดเขตนี้ เขามีภูมิต้านทานของเขา เขารู้จักระบบการเฮ็ดแบบใด แต่ถ้าบ้านเฮาเกิดมื้อหนึ่งวันเดือนปีฟ้าโลกมันเปลี่ยนเนาะ ประเทศไทย ประเทศเฮาเขตเอเชียมีหิมะนี่เนาะ สถานการณ์นี่มันต้องเป็นอิหยังที่คักกว่าสึนามิเด้อพี่น้องเนาะ ขับรถขับลาลื่นถนนไหล อุบัติเหตุเกิด งัวควายล้มตาย พืชผักหญ้าตาย ต้องเรียนใช้การเรียนรู้และเข้ากับบรรยากาศหนาวนี่ ต้องเรียนรู้ในการอยู่อาศัยกับมันนี่ บ่ต่ำกว่าหลายปีคือกันเด้อพี่น้อง ถ้าบ้านเฮามีหิมะเนาะ การไปการมานี่ลำบาก ขับรถขับลามันก็ต้องเปลี่ยนล้อเปลี่ยนหยังตามบรรยากาศเนาะพี่น้อง อยู่นี่มีการเปลี่ยนล้อเด้อพี่น้อง หน้าหิมะก็เปลี่ยนล้อ ที่มีตะปูแล่นให้มันจับหิมะน้ำแข็งบ่ให้ลื่นไถล คนก็คือกันต้องย่าง Can you stop there? Yeah. วันนี้สิลงแล้วเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ โชเฟอร์ที่ให้บริการย่าง Tack så mycket ที่รัก มื้อนี้โชเฟอร์ส่วนโตเป็นหยัง Vi ses เหรอ
Vi ses.
จ้ะ ผู้ย่างก็สิลงแล้วเด้ Hej då ที่รัก Hej då. Hej då. ย่างล่ะพี่น้อง ลงย่างล่ะ รถเมล์ ย่างไปเฮ็ดงาน ย่างประมาณ 3 นาทีก็ฮอดหม่องเฮ็ดงานแล้วล่ะพี่น้อง บาดนี้ก็ไปเฮ็ดงานหยัง ข้อยเฮ็ดงานทำความสะอาดพี่น้อง มาจากเมืองไทยหาได้ดีที่สุดคืองานทำความสะอาดพี่น้อง งานล้างจาน งานครัว ถ้าได้เฮ็ดงานในร้านอาหาร ได้เฮ็ดทำความสะอาดนี่ ก็คือว่าเลิศ เลิศสุดแล้วจ้า คนต่างดาวคือเฮานั่น เฮายังว่าทำความสะอาดนี่คือว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง มีเงินมีทองใช้ก็ย้อนความสะอาดนี่แหละพี่น้อง แต่พูดถึงเปรียบคนไทย หรือคนต่างชาติมาอยู่ทางยุโรปนี่ก็คือคนต่างดาวเนาะ ถ้าได้เฮ็ดงานทำความสะอาดนี่ก็คือว่าสุดหรู แต่ถ้าเป็นคนต่างดาวที่เข้าไปอยู่เมืองไทยเฮายังมีโอกาสดีกว่าพวกเฮาเนาะ มีโอกาสดีจั่งประเทศเพื่อนบ้านจั่งซี้นะ เพิ่นเข้าประเทศไทยแม่นบ่ เพิ่นยังได้เข้าเฮ็ดงานโรงงาน ตามร้านอาหงอาหาร ค่าหลอกค่าแรงยังได้ท่อคนไทยเนาะ รถไปรษณีย์ เขาก็ยังว่าถือว่าดีแล้ว อีกอย่างหนึ่งมีการค้าขาย พวกเจ้าสิค้าขายนิดๆหน่อยๆ พวกเจ้าก็เฮ็ดได้นี่นะ อันสำหรับประเทศเพื่อนบ้านเฮาที่เข้าไปประเทศไทย สามารถสร้างอาชีพได้เนาะ อยู่ทางนี้เข้าบ่ได้เด้อพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ ต้องตามกฎหมาย เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดบ่ได้ ต้องตามกฎหมายเบิด เสียภาษี เสียทุกสิ่งทุกอย่าง บ่มีอันความรู้ก็ซี้ล่ะ ต้องเฮ็ดงานทำความสะอาดไปก่อน คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ความรู้เล็กๆน้อยๆ มาฝากกัน บรรยากาศในเมืองก็เงียบเงียบพี่น้อง เงียบหลาย หาคนสิย่างก็บ่มี เขาอยู่แต่ในตึกกันเบิด เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ